เดี๋ยวชิมข้าว
เอาที่นี่บล็อกเหรอบิ๊ก ไม่อยากได้
นั่งหนักเลยเอาจารย์คุณ มีอย่างที่ก็มีนะ
เออเอา
คุณแม่แกแถมมาสุดฤทธิ์แม่แม่
อยากกินอันนี้ขอกินอันนี้ได้ไหม
สุริต แดงแดงนองแดงนองแหนมเนืองสุริต
แดงนองแหนมเนือง
คุณแม่เอาแถมพอน้ำชาเขียวน้ำเก็บห้วยอีกเดียวมา
ฉันนึกว่าน้ำท่อม
บอก
นี่ดี
ไม่กินอย่างนั้นค่ะกินหนักกว่านั้นอีก
อุ๊ย
ไม่กินทอมค่ะ ทำไมไม่แกะอันนี้จ้าโอ้นี่แหละ
มีแล้วเดียว
แซ่บแซ่บ
อันนี้คืออย่าง
แซ่บแซ่บ
ยำหัวเปียอร่อย
อันสร้างเข่ามาหันก่อกวางไว้ให้เด็กๆเขาจะเขาไม่ให้กินคนนี้เขากินลมดี
เขาไปกินอยู่หลังบ้านเยอะ
เขากินแล้วค่ะเขาสั่งมาเองแล้วค่ะ
อืม เตี๋ยแล้วเขาซื้อมาให้อะไรนะที่หากวางมา
เออเดี๋ยวตกแรงตกอย่างก็กินอีกตัวซ้อมแล้วก็กินอีกซ้อมหัดเที่ยงคืนคุณแม่
อืม
เลิศ
ซ้อมเสร็จก็ไปหมูกระทะต่อ
ไม่ได้เพราะว่าสั่งข้าวกล่องมาแล้วไปกินหมูกระทะไม่ได้
โอ้ยจะไปกินหมูกระทะนะมันอันตรายสิแม่
หืม
อืม
บอสิบตกมามันสิละลาย
คุณแม่แกกินอาหารมีแต่อาหารเพื่อสุขภาพนั้นแหละที่แม่แกกิน
อาหารคลีน กินแต่ผักเหรอแม่
คลีนจานไงเกลี้ยงเบิด
แม่นกนั่งค่ะแม่นก
กินจัง
สองคนไปเป็นเป็นอ่า คนปิดปริศนานะคะให้ได้ยินแต่เสียงค่ะ
สนาตลอดเลย
มันหลายมัน เอาใส่แม่น้ำเอาไป
มีแต่คนบอกว่า energy แม่แบบว่า ล้นแบบเลิศมาก
เอาเพื่อลูกเนาะไม่แผนยางมันต้องเรื่องรถไหม
อีกอีก
ย่างไก่รถอะไรก็ไม่ได้เด้
นี่ด้วยยังน้ำกันอยู่นี่
เออ ยังก็รักเรา
ย่างไก่รถปล่อยก็ไม่ได้มาดู
เออ
มีเดียวกันแล้วกันมินิโกไปเลยมันเนี่ย
ยันเราเฮีย ไม่ใช่เพราะเพราะจริงๆก็คือทุกคน
วิฉันดำหรอ
ไม่นะ
เดี๋ยวดูพี่
แบบอยู่บนรถไง
ขาวอยู่
เสื้อให้ดู เดี๋ยวดู
นี่
ขาวอยู่
เอาใหม่เลย
ไม่นะทำไม
คอสตูมปัญหาชุดฉันวะเนี่ย
ทำไมสีผิวเท่าไม่ไม่ไม่นี่ได้
อันนี้กี่อันนี้เตี๋ย
เดี๋ยวแก
อันนี้เตี๋ย
หรอ
แมน
กินกับอันนี้กับอันนี้
ไม่ได้แผ่นใหญ่ๆแล้วครบอุ้ยอุ้ยสั่น
กับหมู
รักนะเนี่ย
แม่
กัด
ลืมลูกแล้วเตี๋ย
กัดมันไหล
รักอุ้ยแหละ
ลืมลูกแล้วล่าสุด
กัดกันอยู่กัน
เขาไปมือเขาไปชั่วโมงเดียวกับชั่วโมงเขาแล้ว
ล่าสุดหากุญแจตัวเองไม่เจอ
พวงแดงเหรอแม่
แมน
อิ่ม
ใส่น้อง
เห็นในสกิลเด้อมือขึ้นมันยังถืออยู่ มืออื่นแม่มาติดน้ำกลนไปเลยบอ
ไปใส่
เอาไปเสี่ยงซะ
ไปละห้ามมันใกล้เห็น
อย่าไปไหม
แม่ไปเร็ว
ไปที่ไหน
ไปไลฟ์ขายของในตัวตัวอีกไงใช่ไหม
ไป
อุ๊ยพรุ่งนี้เรามีไลฟ์ก่อนไหม
ใกล้เนี่ย
เอาคุณบิ๊กไลฟ์ได้
ไลฟ์
ชั่วโมงเดียว
ไหมอ่ะ
รถหรูก่อนไม่ใช่หรอ
ไปอะไร
จะกว่าบอก
อืม
ไลฟ์รถ
มันจะดีกว่าไหม
ใช่ไหมรถสปอร์ตก่อนแล้วค่อยไปสคำหรือเปล่า
มันมันมันเราอินอะไรเครื่องมาเลยมันได้แค่เครื่องเดียว
หรือว่าวันที่สิบห้า
มันมันเราอินอะไรเครื่องมาเลย
เอามันจะดีกว่าไงเข้าใจไหม
เขาว่ากัน
โอ้ยไอ้ก็ขายได้อยู่แต่ว่าเราก็อยากมันปังมากกว่านี้เพราะลูกก็ต้องจ่ายยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าสองเดือนแล้วเนาะค่าตึก
คนทวงเราสองเดือนเหรอ
คือจะตนทำแม่อะ
ชีวิตรันทด
สามเดือนสิบโดนไล่ออกเดี
ไล่ออกเลยให้พร้อมสิออกอยู่
เขาโทษมาสองเดือนแล้วเขาเช่า
เอ๊ะหรือว่าที่น้ำไม่ไหลเมื่อเช้าเขาสะกิดเราหรือเปล่า
น้ำไม่ไหลเด้
เมื่อเช้าเขาสะกิดเราหรือเปล่า
ตอนนี้ไรแล้ว
เขาตัดแล้วหรือเปล่า
ตอนนี้ตอนนี้ไหล
ตอนนี้ไรแล้วไร
เวลาเวลาฝนตกกระทวมมาสั่น
แล้ว
มาซื้อไรกับไรรถเต็มห้องน้ำอยู่ฉันเลยปิดเบิร์ดห้อง
โอ้ ย
ศิลปินก็เลยได้เก็บของออกมากล่องไว้นี่
ยังยังมาขึ้นมากกว่าต้องไปย่างจอบเบิ่งว่าน้ำมีใครเปิดน้ำทิ้งไว้ไหมอันนี้ชีวิตจริงอีหลีเด้อคอยอยากให้ลูกคอยได้ตั้งกล้องไว้กูหมองเลยบอกซื้อซักคัดแขว
เพื่อหาที่นอนใหม่
อีหลี
แม่อย่าป้อยแม่อย่าป้อย
มันห่วยเด้ อีหลีบิ๊ก
ชีวิตจริง
เธอไม่เป็นฉันเธอไม่รู้หรอกฉันมานั่งนั่งเฝ้าหน้าต่างว่าน้ำจะท่วมเมื่อไหร่ฉันต้องมานั่งดูประตูว่าเมื่อไหร่คนจะเข้า
ดีแล้ว ดี
ก็โทรหาฉันมาดู
แอร์เมื่อไหร่จะเปิด
ก็บอกว่าให้ตามทำคลิปว่ามือนี่ฉันจอบมึงอย่างแน่มือนี่ฉันจอบเก็บขยะแน่
ฉันเห็นหมดแหละเพราะว่ามันมีสองเครื่องเครื่องบิ๊กกับเครื่องฉันที่ใครทำอะไรอยู่
อุ๊ยได้ยินเสียงไหม
ได้ยินหมดจ้าใครนินทาลูกฉันฉันได้ยินหมด
ตายแล้ว
โดยเฉพาะลูกตัวเองนินทาแม่แม่นี่ยิ่งหนักนะ
ไม่หาขาพูดอะไรสุดเลย
พูดต่อหน้ามาดู
อืม
คอยกระมวนว่าหยังมือว่านไม่ไผ่ลงเลยคอยก็เห็นว่าเอ้าโตเกียวมิวสิกไม่มีคนเดินเลยอ่ะกูก็ต้องเดินอ่ะแบบ
เดินอยู่แล้วเขาเขาเขาขึ้นรถแห่ไงสองสี่คนน่ะ
ฉันก็ทำเพื่อ อืม แม่ก็ต้องทำไงเพื่อลูกไง
เรียนเทนเอฟซีเหรอ
อืม
ต้องหาคนขับรถต่างหาก
เออมันพี่วิวแล้วก็ได้ขับรถเบิดมือแล้วกับอะไร
อืม
อุ้ยมันก็อยากเต้นด้วยกันเนี่ย
นั่นแหละก็เออว่ะ
แต่ห่วงเราไว้กันอุ้ยอะไรอุ้ยอยากอยากจะนั่ง
บอลนาตีอยู่ไม่ได้ขับนาตีบอลอยู่พอดีไง
เออนัตตี้ไปใส่
มุมกล้องเปลี่ยนไหม
ไม่ได้อยู่
ฉันเตะ
ที่ไปงานแต่งเพื่อน
ได้อยู่
เปรียบอยู่เปลี่ยนไปเลยมันเปลี่ยนไปวันเองไม่เป็นไรพอดีพอดี
จะเบาโหลด ผู้หญิงปริศนาสองคนนะคะไม่ให้เห็นหน้าค่ะ
สวยค่ะ
อืม
ฉันอ่อนบ่ ฉันอ่อน
นัตตี้กลับมาแล้วใช่ไหม
ไป
นัตตี้อะ
น่าจะเพราะว่ากลับมาเลย
กลับมาแล้วมือสอบเนี่ยย่างมาก เปิดมาว่าไอ้เฮ็ดกูรู้อยู่เบิ่งกันไทยดูอยู่เด้อ เมื่อกลุ่มหลุมอยู่
ตอนไหนวะ
เจ็ดโมงมั้ง
ตกใจกันว่าก็มี
อย่างไม่หอด นัดที่มาถึงตีห้าสิบนาที
ไม่ต้องเสีย
บอสทำอะไรตีห้าคะ
นั่งรอคุณแม่ว่า คุณแม่เข้าห้องไม่ได้ จริงๆแม่เข้าห้องไม่ได้เมื่อคืนน่ะ
แล้วทำอะไรตีห้าคะ อ๋อ
พี่อุ้ยเอากุญแจไปกินระยานด้วย
อืม
ก็เลยมานั่งเป็นเพื่อนคุณแม่
อืม
เดี๋ยวพื้นมันสร้างตั้งนานละ
เขาจะซ้อมบอร์เดอร์ขึ้นนั่นพระพระกับถือกระเป๋าไปใช้นั่น รู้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 อ๋อ
ไม่ไปยังเดียว
โอนันเขาเที่ยวโอ้นั่นเขาเขาเล่นมุ่งมาก
อืม
นัดเข้าไปสองครึ่งไง
มัน
บ่ายสามครึ่ง
ลูกไส้ล่ะโอ้ยมากเลยซี่แก่หน่อยให้มัน
ว่าเพื่อนมาไหนแม่ ว่าเพื่อนให้ฟังหน่อยเร็ว
สองคนปริศเสียงปริศนาคนหนึ่งแข็งคนหนึ่งอ่อน
ไหม
หมายถึงอะไรคะแข่งแม่
คนหนึ่งพูดแบบนิ่มนวลอีกคนหนึ่งก็เป็นทางการ มันก็ดีแล้วอยู่ร่วมกันเพราะว่าอย่าง
เป็นทางการนะอยู่
ทางการน่ะเหรอ
อืม มันก็ดีเลยบีเพราะอย่าง
เมื่อคืนก็สุดฤทธิ์
ก็ดีแล้วมันเรื่อง
ไปความเพื่อนไปความเพื่อนเอไปความเพื่อนนั่น
หายใจบ่อิ่มหายใจบ่อิ่มไม่หายใจได้เครื่องปอดปะ
ว่ามันเสี้ยมวยมันขึ้นอีกอะไร
สุด
แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะเจ้าเฮ็ดหมู่บ้านดีมากนะอีหลี
อ๋อ
เจ้า entertain เนี่ย
อ๋อพิธีกรก็เลย
พิธีกรตกงานพิธีกรตกงาน
บอส
พิธีกรคนใหม่
ก็ควรเป็นแบบนั้น
ในชั่วคราว
ใส่งานในกลุ่มบิ๊ก
เออ
โอ้
ไว้ อุ้ย ป้ากันแรงแต่ ก็จะได้ไม้ก็จะได้น้องก็จะได้รู้แบบคน
อืม
อะไรเข้ามาแล้ว
หมายว่า ทำให้ดูว่าใครออกก็ก็มีคนแทนได้เสมอ
ถูก
ไม่ใช่ทำให้ดูว่าเออถ้าถ้าเกิดแบบพิธีกรจะเอาประมาณนี้นะบอสอยากได้ประมาณนี้ไหม
มื่อวานก็เลยว่าเมื่อวานก็เลยว่าเช่นจากกันไปบอกเพื่อนได้ว่าทำเพื่อนเมื่อยอันเพื่อนมาเดี๋ยวมึงนี่เพื่อนจะบอกเองฮะเออครับเธอกับเบิ้งเพื่อนบอกเดี๋ยวมึงนี่ทำดอก
จะทำได้ดีมากนะ
ฉันบอกว่า ขึ้นช่วงบอสก็ได้ชินจังสมังซี
อืม
น่าไก่คือจิตว่ามามาพอดีแหละเพื่อนเบิ้งเพื่อนบอกมือนี่เห็นดอก
เออก็ก็ก็อยากอย่างนั้นด้วยแบบให้ให้น้องดูว่าเออแบบนั้นแบบนี้
แต่ว่าก็ดีมันก็เพราะกระชับมือขึ้นกระชับพอดีพอดีนักร้องก็ร้องพอดีพอมีเยิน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 
แบบสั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 บไปเลยนะ
เมื่อคืนนี่สคริปต์เลือดสุดเลยตั้งแต่ออกงานมา
ว่าจะจะใช้กับเพื่อนสังเกตได้ว่า
แต่ว่าพวกนี้ไปได้ชุดเลยเด้ไปได้ชุดโอ้เขาโอ้มาเลยเด้
เลิศ
มันส่งไปเบิ้งหรอบ่
ยัง ฉันก็ว่าสคริปต์แบบนักร้องไม่ได้พูดเลย บุ๊บบุ๊บไปไปไปเบาซื้อจากของยังไม่ได้เบาเลยนักร้อง
โชว์บั้งไฟเมื่อคืนน่ะเราจะเอาไปออกพรุ่งในงานพรุ่งนี้ด้วยนะทุกคน
เอฟซีแบบว่าไม่ได้หายใจเลย
เป็นนั้นไหม
ต้องไปเบิ้งพวกกัน สุดนะก็สุดใส่บุก สุดผ่านนั่นแหละผ่าผ่าข้ามผ่าไล่อันไล่กันแม่แล้วก็
สำเร็จใช่ไหม
ค่ะ อืม
ซื้อสำเร็จ
เพื่ออำเร็จครบทุกคนเลย ก็ต้องมั่นอันเยอะเยอะประกอบอีกเงียบสวด
มาพี่ พี่มาเดี่ยวสวยใช่ค่ะ ถ้าต้องสะกดจิตเดียว
สะกดจีนเลยบ่
สะกดจิต ด่าอีหยังกับบักเขียดสำดาว่าเขาสวย ด่าได้หมดเลย
อืม
อย่าด่าว่าไม่สวยแค่นั้นเอง
มึงขอพูดโซ่โซ่เฟียดาวพี่น้อง โซ่เฟียด
เปลี่ยนวิกนี่ใช่เลยนะ
คือ
พี่มาเดี่ยวเคยอยู่ไหนมาก่อนนะคุ้นๆเหมือนทำเบื้องหลังดารามาก่อน
หนู นี่
สยุใส่
มาพาไปเนี่ย มาไหม
เบื้องหลังเล็กๆค่ะไม่ได้เบื้องหลังใหญ่ๆขนาดนั้นก็อยู่มอมอแม่แม่ก็เลยรู้ว่าวงการบันเทิงอะไรประมาณไหนค่ายพงค่ายเพลงแต่ก่อนก็ทำมาอยู่
อืม ใครเปลี่ยนชื่อหนังก็ทำมาแล้วก็ไปเห็นมาแล้วสิ
เออก็ไปเห็นไป
ร่วมงานร่วมจอย
แตะเบาๆมาแล้วอยู่ วงการ พี่นี่ไงพี่แซมก็ส่งลูกสาวลูกชายเป็นดาราตั้งเยอะตั้งแยะเขาก็หูวงหนอกวงในอยู่
มูเขาเป็นดาราดารานั่นนี่นู่น
เออ
รุ่นเดียวกัน
ไม่ค่อย